นักเรียนคนแรกที่ได้งานเรือสำราญเลยตั้งแต่ยังฝึกงานอยู่ เรียนครัวไทย จบไหม งงกันเด เมื่อกี้นี้ดูในวิดีโอคลิปน้องสาลี่น้องสาลี่เรียนครัวไทย แต่สุดท้ายพอไปฝึกงานเขาเห็นความถนัดคล่องแคล่วทะมัดทะแมงกล้าแสดงออกเขาก็เลยให้ไปทำครัวเทปันยากิซึ่งเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ครัวเทปันยากิความยากของมันก็คือมันไม่ใช่สักๆแต่ทำอาหารมันเป็นการแสดงโชว์ performance ของพ่อครัวต้องมีลูกล่อลูกชนเล่นกับลูกค้ามีการผัดมีการโชว์เคยดูในคลิป YouTube ไหมมีขายโยนต้องต้องแดงต้องต้องแดง เล่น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 ทำนู่นทำนี่ทำนั่น ต้องโชว์ต่อหน้าลูกค้าห้ามผิดพลาด นี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องมีไอ้ตัว เห็นนะแผ่นแบนๆอ่ะอ่าที่เขาจะต้องใช้เห็นไหมซึ่งตรงนี้ต้องฝึกคำถามเอ้าทำไมเอาเด็กครัวไทยไปฝึกไม่เอาเด็กครัวฝรั่งหรือครัวญี่ปุ่นนะคำตอบคือเขาไม่ได้สนใจฮะว่าครัวอะไรเขาสนใจบุคลิกภาพ ทัศนคติ แล้วก็ดูว่าเรียนรู้ได้หรือไม่พัฒนาได้หรือไม่ถ้าได้เขาจับฝึกเลย สุดท้ายตอนนี้น้องสาลี่ทำงานอยู่ เจ ดับเบิลยู Marriott ในฐานะเทปันยากิ ไปแล้ว ได้งานตั้งแต่ยังไม่ต้องไปเรือสำราญเห็นภาพไหม นี่คือประเด็นเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากทำงานบนเรือสำราญบนเรือสำราญการทำอาหารไทยจำเป็นไหมจำเป็น เพราะอะไรเพราะว่าบนเรือสำราญนั้นมีการทำอาหารหลากหลายรูปแบบรสชาติเรียกได้ว่าทำอาหารนานาชาติเลยกันเลยทีเดียวเขามีห้องอาหารไทยห้องอาหารเอเชียห้องอาหารฝรั่งห้องอาหารอิตาลีมีหมดฮะแม้กระทั่งร้านอาหารญี่ปุ่นซูชิก็มีฮะรับด้วยเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าอ้าวแล้วแล้วใครจะไปนั่งกินแกงเผ็ดวะฝรั่งมันกินเผ็ดไม่ได้คำตอบไม่ใช่ฮะคนไทยทำกับข้าวเราได้ในแถบโซนภูมิภาคอาเซียนเนี่ยอาหารจีนก็คล้ายอาหารไทยฟิลิปปินส์อินเดียก็คล้ายอาหารไทย อาหารตะวันออกกลางก็คล้ายอาหารไทยคุณแค่เรียนรู้สูตรเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆแต่พื้นฐานการทำอาหารจะคล้ายๆกันต้มผัดแกงทอดเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาไม่ได้ซีเรียสเขามองว่าอาหารไทยทำได้เขามองแค่ว่าคุณเป็นพ่อครัวมีประสบการณ์มีความรู้ในสเกลงานโรงแรมและทำงานเป็นทีมแบบฝรั่งเศสได้หรือเปล่าจบ แค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นครัวไทยครัวตะวันตกประเด็นไม่ใช่ตรงนั้นประเด็นอยู่ว่าคุณเป็นพ่อครัวที่เก่งหรือเปล่า เออเห็นไหมถ้าเป็นแบบ Master Chef ก็บอกว่าคุณจะเป็น Master Chef อาหารไทยอยู่ที่ประเทศไทยคุณก็ต้องมีความรู้อาหารตะวันตกอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ยังต้องมีความรู้อาหารไทยอย่างแตกฉานด้วยเพราะฉะนั้น โลกของอาหารกว้างมากไม่ใช่รู้อย่างใดอย่างหนึ่งอันไหนหางานง่ายกว่ากันประเด็นที่สองอาหารไทยน่าสนใจอย่างไร นอกจากอยู่บ้านเราทำขายได้แน่นอนเพราะคนส่วนใหญ่กินอาหารไทยประเด็นที่สองตอนนี้เชฟอาหารไทยในประเทศไทยหายากมาก เพราะว่าโดนซื้อตัวไปอยู่อเมริกาไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่ห้องอาหารไทยในต่างประเทศอาหารไทยในต่างประเทศเรียกได้ว่าหรูหราหมาเห่าไม่แพ้อาหารญี่ปุ่นในบ้านเราเลย ขนาดนั้นเลย ถ้าคุณเก่งจริงนะ ไม่ใช่แบบว่าแค่พอทำได้นะเออถ้าคุณเก่งจริงคุณสามารถที่จะไปอยู่ในตำแหน่งเหล่านั้นได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารไทยเรียนแล้วไปเรือสำราญได้ไหมคำตอบไปได้หมดครับ ไม่เกี่ยวเลย ไม่ต้องซีเรียสเองเอาแค่สาขาอาหารที่เราชอบเราถนัด โอเคไหมบางคนบอกเออทำอาหารไทยมาจนเบื่อแล้วเอาไปเรียนอาหารตะวันตกดิจะได้มีความรู้หลากหลาย หรือบางคนบอกเออผมก็ทำอาหารไทยมานะ แต่ผมก็ไม่เคยทำแบบลึกซึ้งแบบโบราณโบราณก็เรียนอาหารไทย อันนี้แล้วแต่เลยเหมือนกัน เราต้องเรียนอาหารคาว อาหารหวาน อาหารว่างของแต่ละ traditional ของอาหารเลยนะ คุณต้องเลือกเอาระหว่างไทยกับตะวันตก โอเคไหม